ดีครับคุณผู้ชม วันนี้นะครับ ผมจะมาเปิดไข่ที่วางเอาไว้เมื่อคืน แต่ว่าผมไม่ได้อัดตอนนั้นไว้เพราะเล่นกับเพื่อนครับ เดี๋ยวไมค์มันเสียงไม่ออก เพราะว่าความจริงคือแอปเนี้ยที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันอยู่คู่กับ LINE กับ Discord ไม่ได้นะ ผมก็เลยต้องห้ามอัดคลิปตอนเพื่อนเพื่อนเล่นกันด้วยกันอยู่ครับ คุณจำคลิปตอนนั้นได้ไหมที่มันเป็นคลิปเงียบอะตอนนั้นแหละมาดูไข่ใบแรกกันครับ อือหือ อือหือ เกลือนะครับ มาดู Bug Egg กัน Bug Egg ก็เกลือ เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะมีนี่นะครับ เดี๋ยวผมหาก่อน จะมีไข่ Night Egg 5ใบนะ ผมวางใน5ใบพอดี หนึ่ง นี่ฮะ สอง นี่ฮะ สาม นี่ฮะ สี่ นี่ฮะ ห้า โอเค อู้ใหญ่อยู่ ห้ามมี Celestial ตกลงมานะ อีก1ชั่วโมงกว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยซื้อตอนเย็นนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเอาไว้ปลูกไผ่ ถ้ามันเพิ่มแปลงนะ ถ้าไม่เพิ่มก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปดูซีดก่อนนะ ไม่มีขายเลย นะ เงินผมมีแค่ 4,500 ล้านนะฮะ ตอนนี้ แล้วผมก็ลืมบอกไปว่า สวนผมมีมูนแมงสกูแล้วอุ้ย สัตว์เลี้ยงผมนะตอนนี้นะฮะ นี่ใส่ได้5ตัว นกฮูก3แล้วก็กีวี1เดี๋ยวผมจะถอดตั๊กแตนออกมานะ จะใส่กีวี แต่ว่าไม่ต้องหรอกครับ เดี๋ยวผมก็จะออกเกมอยู่แล้ว เพราะว่าจะต้องไปเรียน มาอัดคลิปแป๊บนึงนี่แหละฮะ เพราะฉะนั้น นี่เกลือนะเกลือ แพนด้า สัตว์เลี้ยงนี้ ถ้ามีประโยชน์ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ผมรู้สึกว่าใช้ประโยชน์อะไรจากมันไม่ได้เลย โอเคนะฮะ เดี๋ยวดูเกียร์ดีกว่า เดี๋ยวผมดูเกียร์ดีกว่า มาดูกันนะครับ เกียร์ขายอะไรบ้าง ผมอยากได้ผลจากเพื่อนข้างบ้านมากเลยอะ โดยเฉพาะเนี่ย ดูดิ ดูมูเมลอนเขาดิ ติดทอง ติด Celestial ติดเวท ติดช็อค <coughs> โคตรอยากได้อะ ขโมยได้ไหมอะ <coughs> Robux ไม่มีอะ ช่วยด้วยครับ ผมไม่มี Robux อะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นี่ผมก็มีผลใหญ่เหมือนกัน แต่ยังไม่ติดช็อคนะ รับรองแพงแน่ แพงสุดไปเลย ผมจะรอเกียร์รีอีกรอบนึงเลย แล้วก็อีกรอบนึงของอีกรอบนึง ไม่ใช่อีกรอบนี้นะ จะได้ครบประมาณสัก 14-15 นาทีเนาะ น่าจะครบ 10 นาที โอเค เดี๋ยวไม่ได้นานมากหรอก เดี๋ยวดูสต็อกรอบนี้เสร็จผมก็จะตัดไปแป๊บหนึ่ง <coughs> นะ ผมตัดไปตอนที่มัน restock เลยดีกว่า นี่ทุกคน restock แล้วทุกคน ฝนตกแต่ว่า อ๋อ เป็นภูเขา ก็ซื้อๆ ไป เดี๋ยวเอาไว้ปลูกตอนมีข้างหลังนะ แล้วก็ไปดูสัตว์เลี้ยงกันนะ รอบนี้สัตว์เลี้ยงก็รี อุ๊ย เกลือปะเนี่ย ใช่ไหม อัน uncommon ใช่ไหม ใช่ ดูเกียร์ก่อน เฮ้ย บอกว่าดูเกียร์ไปกด daily quest ปะโถ อือหือ ซื้อไป ในช่วงนี้ advance ผมไม่ค่อยมี ทำไมดี โอ้โห 500 ล้านเหรอ <laughs> โทษทีนะครับ ผมไม่มีตังค์ ผมไม่ซื้อนะ ผมไม่ซื้อ ทุกคน แล้วก็เดี๋ยว ผมจะมาพามาดูสวนของผมนะครับ นี่ moon melon นะครับ นี่ครับ mango กับ dragon fruit ต้นทองนะ แล้วก็ต้นที่ใหญ่ที่สุดในสวนไม่นับถั่วนะฮะ ก็คือต้นนั้นเลยครับ ต้น dragon fruit นะฮะ นี่ฮะ นี่เป็นไง สัตว์เลี้ยงผมทั้งหมดก็จะมี โอ้ย หิวหมดเลย เดี๋ยวผมไปหาของมาให้เขากินก่อนนะ จะมีเป็นไอลูมา ไอชาว ไอทิกกี้ ไอแจ๊ส แล้วก็ไอเจด้านะ เดี๋ยวผมจะไปหาอาหารมาให้มันกินก่อนนะครับ มันหิว มันหิว นี่ผมไม่ ฮะ ผมเก็บมาด้วยเหรอ เอ้า เท่าไหร่เนี่ย เฮ้ย เก็บมันตอนไหนอะ เออ ทุกคน ช่วยดูให้หน่อยนะ เก็บมันตอนไหนอะ เดี๋ยวผมจะไปดูในคลิปอีกที เพราะผมตัดต่อไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูอีกที โอ้โห ยังเสียดาย เดี๋ยวเย็นนี้ผมก็จะมาเปิดไข่นะ พร้อมเพื่อนๆ ผมจะเล่นในคอมนะ รอบหน้า เฮ้ย ไม่ใช่ ผมจะเล่นในนี้แหละ แล้วก็โทรกับเพื่อนในคอมนะ แต่ก่อนอื่นหาอาหารให้มันก่อน โคตรเสียดายอ่ะ ผมเก็บเมลอน งั้นเอาถั่วนะ แล้วก็เมล mango เมล mango ราคาโคตรโคตรถูกอ่ะ ทุกคนดูนะ ผมเก็บมาให้ดู ปกติอันนี้ขอดูราคาปกตินะ ผม 20 โลติดชิวด้วยอ่ะ แถมติดชิวให้อีกอ่ะ ราคาเท่าไหร่ 90,000 เองอ่ะ เฮ้ย มันเป็นไปได้ด้วยเหรอ มันถูกมากเลยนะ mango ธรรมดานะ เดี๋ยวดู mango ธรรมดาเลย อี แอบได้แล้วนะ เออ เมื่อวานมันยังบั๊กอยู่นะ เมื่อวานยังเข้าไปแอบในนั้นไม่ได้นะ เนี่ย ในเนี้ย ในเนี้ย เนี่ย นี่ วันนี้เข้าได้แล้วนะ ก็ดีเนาะ เข้าได้แล้ว เวลาผมเล่นซ่อนแอบกับเพื่อนก็จะแอบได้เนียนขึ้นนะ <coughs> เพราะว่ามี mango สองที่แล้ว แต่ว่าความจริงมันมีหลายต้นมากเลยนะ แต่ว่า <coughs> ชิดๆกันหน่อย มันก็ดีนะ ที่ชิดๆกันมันจะได้เนี่ย มันจะได้หาได้ยาก เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ นี่นะฮะ ใกล้ restock แล้ว อีก 20 วินะฮะ ผมไม่ตัดหรอก เดี๋ยวรอ รอ รอ อู้ ใหญ่เยอะนะเนี่ย mango ผม นกฮูกทั้งหลาย ว่าแต่ผมก็ยังไม่ได้ให้อาหารมันเลยเนาะ เดี๋ยวจะให้ ไม่ใช่มะพร้าวแน่นอน เดี๋ยวผมจะให้ด้วยถั่วนั่นแหละ เดี๋ยวไปดู seed ก่อนนะครับ ดู seed นะ อุ้ย แบบบุขายเยี่ยวเหรอ เฮ้ย ฮะ หนูก็มันร้อนอ่ะ อ้า ลืม ลืม นี่นะฮะ ลาจากกันด้วย 23 นาทีสุดท้าย ก่อนที่จะเป็นกลางคืนนะ ผมไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงกลางคืนหรือเปล่า แต่ว่าก็บ๊ายบายนะครับ ทุกคน บ๊ายบาย